น้องทางโซนยุโรปแล้วก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าขออนุญาต แชร์นิดหนึ่งนะครับพี่ๆเพื่อนๆพูดแล้ว เพื่อนเราขออนุญาตแชร์เลยพี่น้องเอ้ย <coughs> มาพบมาพอกับดุยยูเซอร์เนาะ ค่ำของคืนวันพุธที่สิบสาม พุธที่สิบสามเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ คันจื่อมีผิดว่า <laughs> โย่ถ้าเกิดมันจื่อผิดก็ขอโทษขออภัยเลยเนาะพี่น้องอย่าว่าแต่กันแล้วนะมันเดี๋ยวมันจื่อผิดเอ็นไอเลอร์สั้นเนาะ ทักทายสบายดีกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะครับเนาะอ่าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนแวะเข้ามาก็ ขอบคุณมากมายเด้อเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตก่อน อ่าขออนุญาตขออนุญาตพี่ๆเพื่อน แวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ นะ กำลังทำการแชร์ ตอนแรงๆเนาะพี่น้อง ตอนแรงๆเฮากับมิมี่เพนเลย เฮากับมิมี่เพนเลยดอกมีแต่ เว้า พูดคุยทักทายกันแค่นั้นเนาะ มีประสบการณ์อะไรก็เว้าสู่กันฟังเนาะพี่ๆเพื่อน บางสิ่งบางอย่างเนาะบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่เฮามีหูจัก กะแค่เฮากำลังเจอกัน ไม่มีอะไรมากมายนะครับ อ่าแบบ แบบสาวเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆที่ผ่านผ่านกฎผ่านเกณฑ์เนาะ ผ่านไปแล้วก็ลงเอ้ยเข้ามาไหมลูกเอ้ย อ่าพอผ่านไปแล้วก็ ทำการ หาคลิปเนาะหาคลิปหาเพื่อลงในช่องเพื่อที่จะ ให้ช่องของเฮา อ่า มีเขาเอาคันเราเอาเป็นภาษา อ่าคือคือเนี่ยก็มีเรตติ้งเนาะ <laughs> โอ้ยกะ บ้านเฮาเนาะก็เบิ่งเฮาก็ต้องเฮาเจอเฮาแล้วมีได้คิดเผื่อได้ผู้ครับ อ่ามีได้คิดเผื่อหลายได้สวัสดีครับเอ่อแม่นเพ้อแวะเฮามาส่องมาส้มเบิ่งกับ พิมพ์เฮามาดินพิมพ์เฮามาคุยทักทายกันได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า สมมุติว่า อ่าเฮานี่แหละแนวแนวตัวผมนี่เนาะผมนี่คือโอเคแล้วผมผ่านได้สองแพลตฟอร์มแล้วนะครับเนาะแล้วก็สามารถเก็บเหรียญได้ทั้งสองแพลตฟอร์ม อาแต่ถามว่าเอาเอาเอาอีบ่ พ่อเลยได้พี่น้อง <laughs> มีหมู่คนหนึ่งโอ้ยบ่เอาแล้วว่าเมื่อยว่าซั่น มันก็แม่นอยู่เด้เนาะพี่น้องหนึ่ง อ่าเอ๊ะเพิ่นเฮาจังคือเหมือนเพราะเฮาเฮาเฮามีแม่นดาราเฮามีแม่นคนดังเฮามีแม่น อ่า เน็ตไอดอลเฮาเป็นคนธรรมดาเป็นชาวไร่ชาวนาแค่อยากมีช่อง อ่ามันก็เลยต้องเหนื่อยมากกว่า ปกติ คำว่าเหนื่อยมากกว่าปกติก็คือเฮา ต้อง พยายามสู้พยายามหา มีว่าเราเป็นทางคลิปทาง คนติดตาม เราต้องสู้ต้องหาเดะ มันมีคือเดะคนที่เขาเจ้าอ่า มีฐานเนาะเป็นคนดังหรือว่าเป็นเน็ตไอดอลที่มีผู้ติดตามหรือเป็นผู้คนเบิ่งหลายแล้ว อันนั้นก็เป็นเรื่องปกติของการตามหาชั่วโมง มีเว้าซับมีเว้ายอดวิว อ่าถ้าเป็นเน็ตไอดอลดังๆเนาะแต่สำหรับเราเราเป็นแค่ชาวไร่ชาวนาที่จะมีช่องก็ซื่อ เป็นคนปกติธรรมดา แต่ว่าเราจะมีช่องเป็นของเจ้าของ คือสานต่อความฝันให้เจ้าของตั้งแต่ยังน้อยๆหั้นนะ อืม มันเป็นแนวนี้ผมเว้าให้ฟัง ตอนเรายังน้อยๆเนาะเราก็ ช่วงนั้น ทีวีขาวดำ ทีวีสีในหมู่บ้านผมมีอยู่เครื่องเดียว ทีวีสีมีอยู่เครื่องเดียวไปเฮ็ดงานประเทศ เพิ่นเรียกว่า ซาอุเพิ่นไปเพิ่นไปทำงานซาอุเพิ่นก็เลยได้มีเงินมีทอง ซื้อโทรทัศน์สีมา เครื่องหนึ่งทั้งหมู่บ้านแล้วก็มีขาวดำอยู่เครื่องหนึ่งแล้วก็มีโทรทัศน์สีอยู่เครื่องหนึ่ง ทั้งหมู่บ้าน ตอนนั้นเราเป็นเด็กน้อยอยู่ประมาณปสามถึงปสี่เนี่ยประมาณนั้น ได้เบิ่ง ได้เห็น หนังที่ติดและก็มักที่สุดตอนนั้นก็คือ โยมมันมันก็มีหนังอยู่แค่นั้นเนาะ อ่า สี่ยอดกุมาร แล้วก็สิงหาไกรภพ แล้วก็จื้อเท่ากับมือในควานฟ้าหน้าดำ มันมีอยู่สามสี่เรื่อง แล้วก็ประเภทหนังกลางแปลนประเภทเลยที่เฮาเฮาได้เห็นเฮาได้เบิ่งเนาะตั้งแต่ <laughs> พุ่นละสมบัติเมธานีจรณิจารุณีสุขสวัสดิ์สรพงษ์ชาตรีพุ่นละ ยิงกันโอ้โหคักเฮาเห็นตอนเฮาเป็นเด็กน้อยเฮาก็แค่ อ้าเฮาเอ็นนี่เลยเฮาเฮาจะเป็นนักแสดงเฮาเยอะเฮาเยอะเยอะอ้อทีวี ความคิด ตอนยังเป็นเด็กน้อยเด้ ตอนเฮายังเป็นเด็กน้อยโอ้แสดงแล้วก็คือคือผมเว้าในในหลายก่อนๆอันตอนตอนเฮายังเป็นน้อยๆพ่อแม่ก็ ไถนาก็เอาควายไถเนาะ ทางกลางมันจะมีร่องแม่นบ่ ร่องร่องกลางกลางให้นามันจะมีร่องน้ำได้ ในการไถนาเนาะเพิ่นเอาควายไถเนาะบัดยามฟ้ายามฝนมาน้ำในร่องนามันก็มีแม่นบ่ตีลังกาว่าซะเถาะ แสดงหั้นนะเพิ่นเป็นเด็กน้อยปั๊มบัมดินน้ำขี้ตมนี่เฮ้ยเลยตาตา นั่นคือตอนเป็นยังเด็กตอนตอนยังน้อยๆ แล้วว่าที่นี้ พอเฮาใหญ่ใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมา เฮาก็ นั่นแหละ การวิวัฒนาการ ก็ยังมักเบิ่งสงนั้นมันเป็นหนังกลางแปลนเนาะ ก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยก็ไปเฮ็ดงานเพื่อก่อสร้างไปเฮ็ดงานก่อสร้างก็ธรรมดาบ้านเฮาเนาะจบปหก มีมีเพิ่อจบมสามก็มีมีเพิ่อไปเฮ็ดงานก่อสร้าง เออ บัดทีนี้ โลกมันวิวัฒนาการไปไกล หลังจากที่ ที่ว่า อ่าจอทีวีขาวดำจอทีวีสี บ้านหนึ่งทั้งหมู่บ้านมีแค่เครื่องเดียวณยุคปัจจุบันนี้ทีวีอยู่ในมือบาดนี้ อ่าทีวีอยู่ในมือเฮาเฮ้ย ตอนแรกเฮาก็ยังไม่ได้คิดได้ว่ามันละเป็นปานนี้เนาะเฮาก็แค่แต่ตอนโลกโซเชียลเนาะมันก็ได้แค่โทรศัพท์มันก็ว่า work แล้วสุดยอดแล้วโอ้โห เบิดคักได้โทรศัพท์ Ericsson ตัวซ้ำนี้มา โทรศัพท์เดินได้ไปตลาดย่างได้อะหลีเฮ <laughs> เนาะ โทรศัพท์มันก็เริ่มน้อยแต่ก่อนมันก็ใหญ่แล้วมันก็น้อยน้อยน้อยแล้วบัดทีนี้ก็มาคุยกันได้ตอนแรกก็ยังโอ๊ยมันเป็นไปได้บ่คุยคุยกันเห็นหน้าเห็นตากันมันเป็นไปได้บ่ พอมาเห็นแล้วบาดทีนี้เนาะรุ่นนั้นเนาะ รุ่นลาวาหั้นล่ะ แล้วก็มี Facebook มี YouTube มีเพนเลยแหละที่เฮ็ดให้เราได้ เบิ่งทั้ง TikTok ทั้งเพนเลยแหละเฮ็ดให้เราได้เสพได้ได้เสพสื่อได้เบิ่ง <coughs> แล้ว บาดทีนี้เราก็เบิ่งเราเป็นคนเบิ่งก่อนเดะผมนี่ยอมรับเลยว่าผมเป็นคนเบิ่งก่อน เป็นคนเบิ่งอย่างเดียว ตั้งแต่โทรศัพท์รุ่นลาวาที่เบิ่งเบิ่งได้ โอ้มีมีเฟซเนาะมี YouTube เบิ่งเบิ่งคลิปนี้เบิ่งจนตาเปะตาแตะ เออ จักคลิปเพนเลยเลื่อนมาเบิ่งเห็นเห็นเบิ่ง เอาอยู่หั้นแหละ ตายไปสามเครื่องโทรศัพท์นะ <laughs> โทรศัพท์น็อกไปสามเครื่อง ก็เอ๊ เฮาล่ะเป็นแค่คนเบิ่งบ่แต่ก่อนเฮามาคิดย้อนหลังในตอนเฮาเป็นเด็กน้อยเฮาจะเป็นนักแสดงเฮาจะเป็น เฮาจะเป็นดาราเฮาจะเป็นเอ๊ะมามาคิดย้อนหลังคิดย้อนกลับเบิ่งเจ้าของ ก็เลยตัดสินใจเฮ็ดช่องตัดสินใจทำทำช่อง YouTube หลังจากที่โทรศัพท์พังไปสามเครื่อง <laughs> แล้วอย่าลืมเด้ เฮาเติมเน็ตทุกมื้อนะครับโลกณยุคปัจจุบันและก็ไปอนาคต เฮาเติมเน็ตคุมื้อ อย่างน้อยๆแหละ ช่วงนั้นลุลุยังอยู่เนาะช่วงนั้นลุไปโรงเรียน วันละยี่สิบสองบาททั้งค่าภาษีเด้ในการเติมเน็ตยี่สิบสองหรือยี่สิบสามบาทสองเครื่องก็สองคน ก็สี่สิบ สี่สิบสี่บาทสี่สิบหกบาท เครื่องพออีเด้อบาท เครื่องแม่อีเด้อบาทจนได้ติดเน็ตบ้าน มาไหลเบิ่งเนาะคำเพิ่นไอ้แบบสำรวจจปท สำรวจจปทมามาไหลเบิ่ง วันหนึ่งวันหนึ่งเราจ่ายค่าเน็ต ไปกี่บาท หลังเธอเติมเครื่องเดียว ก็แช่เน็ตเธอกันเน็ตซาบาท มีท่านเจอ เอาละแม่เจ้าบาททีนี้ <laughs> ตอนนั้น เน็ต สาม บี บี เนาะเน็ตไฟเบอร์เนาะดึงเข้ามาเดือนละเจ็ดร้อยเฉพาะจ่ายค่าเน็ต เดือนละเจ็ดร้อยแปดสิบ จ่ายเน็ตบ้านนะครับเน็ตบ้านเดือนละเจ็ดร้อยแปดสิบ เน็ตมือถืออีก สามสี่เครื่อง ว้ายเดือนนึงมันมีได้น้อยได้บาทนี้มาคิดคำนวณเบิ่งแหละพี่น้องเอ้ย ยก <laughs> อะไร <laughs> เดือนหนึ่งมันตกไปพัน เอาตีคร่าวๆเลย พันสี่ สิบเดือน สิบเดือนก็หมื่นสี่ ปีหนึ่งได้สบาย ปีหนึ่ง สองเดือนหั่นก็ สองเดือนก็ สองพันแปด หมื่นสี่ หมื่นหก หมื่นหก เกือบหมื่นเจ็ดต่อปี เฉพาะค่าเน็ต ไหลแบบจปท มาคิดคำนวณมึงโย เฮาดิ้นตั้งแต่มื้อนี้ไปฮอดมื้อเฮา เฮาละเฮากะโลง หรือว่ามื้อเฮาตาย เฮาละหมดไปเท่าเรื่องเน็ต ค่าจ่ายค่าเน็ต เอ๊ะในเรื่องเฮาละได้เงินคืน บัดนี้มาคิดเด้อบาด คิดไปคิดมาก็โยเปิดซองแล้ววะ <laughs> เปิดซองซื้อโทรศัพท์ใหม่มา ตัดสินใจไปซื้อโทรศัพท์ราคา สามพันเก้า สามพันเก้าร้อย เออ สองพันเก้า มีฮอด สามพัน ซ้ำ ไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่ แล้วก็แจ้งทางร้านเขาว่าจดอีเมล จดรหัส เพื่อเลยค่อยจะเจอเด้อ ค่อยเราเอาไปเฮ็ดช่อง YouTube บอกเราเลยทางร้าน แล้วก็จดเสื้อสมุดไว้อย่างคัก รหัสผ่าน ล็อกกงล็อกอินไปเลย พอเราไปเฮ็ดช่อง YouTube ได้ว่าซั่น มาก็ถ่ายเลยแล้วบัดนี้ โทรศัพท์ <laughs> คลิปแรก ยังเยอะโหเจ้าของอยู่ ถ่ายคลิปแรก คลิปกินข้าวมีแซ่บ ถ่ายกับเมนางอยู่ในโฮมขาม ยังจื้อได้แต่กูมือ นั่นแหละคือคลิปแรกของการปล่อยคลิปลงโลกโซเชียล มีคนเบิ่ง สิบห้าวิว รู้ <laughs> พ่อแม่ <laughs> เบิ่งเจ้าของอะไร <laughs> เลยจ้ะ มันไม่ได้คนเบิ่งเลย <coughs> นั่นแหละคือต้นสายปลายเหตุที่เฮาริเริ่มเยอะเอ็ดช่อง YouTube โดยเฮาก็ไม่ได้เข้าเจอกฎกติกาของ YouTube จักดีเลย ไม่ได้รู้เรื่อง จักมันเป็นในเลิกกติกาเขาเป็นในเลิกกฎเขาเป็นในเลิกหูจัก แต่ว่า สองแสนสี่หมื่น นาทีกับผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน หูจักแค่นั้นแหละ วันนี้เฮาไปกรอกข้อมูลกรอกเลย ภาษงภาษีไม่ได้รู้เรื่องเลยตอนนั้น เอ็ดคลิปเอาว่าง่ายก็ขอให้ผ่านซะก่อน แล้วจังละไปหาศึกษาเบิ่งว่าต้องกรอกแน่เลย ต้องกรอกแน่เลย มาทีนี้เอ็ดก็ถ่ายคลิปนั่นแหละ มีว่าเราเป็นคลิปเอ็ดกับข้าวคลิปตำเอ็ดยูเอ็ดกินตำจนโคกแตะ <laughs> เพื่อจะให้พี่น้องเฮาเบิ่ง มันก็มีแต่คนเบิ่ง มีอยู่สิบห้าวิว สิบสองวิว แปดวิว สามเดือนผ่านไปได้บาดนี้ <laughs> จากความมุ่งมั่นลงคลิปมื้อละ สามสี่ คลิปเนาะ อัพลง อัพลง มีเลิกอัพเอ็ดคลิป จากความมุ่งมั่น โอ้ สวัสดีครับ ยายลิลลี่ คนผู้หายแต่ดาหักมักเว้า ขอบคุณมากมายนะฮะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจ ผมขึ้นมื้อละยี่สิบนาที ยายลิลลี่ ผมไม่ได้ขึ้นเหิงดอก ขึ้นเก็บเหรียญเนาะ เออ มันก็ขยับดีได้ล่ะ ถ้าจะขึ้นแจ้งด้วยเด้อ ถ้าจะขึ้นแจ้งนำเด้อ เดี๋ยวจะแวะเข้าไปนะ ผมขึ้นตั้งมื้อนี้เป็นมื้อที่สี่หรือมื้อที่ห้านี่แหละ ขึ้นทุกวัน มาที่นี้ หลังจากเฮาเอ็ดได้สามเดือน มีคนติดตามเฮามาหนึ่งร้อยแปดสิบ สามเดือนนะ เก่าหัวยอดวิว สิบสอง สิบสาม สิบห้า หนังเก่าหัวอยู่นะบ้าน โอ้ย <laughs> เขาเรียกว่าเริ่มเยอะถือลูกทอแล้ว ทิมโทรศัพท์อื้อพี่น้องเอ้ย ไม่ได้สนเจอแล้วบาดนี้พ่อแล้ว มีเอสแล้ว ถามว่าทิมนี่ไปเบิ่งหมู่อยู่ไป แต่สองเจ้าของมีสนใจได้ไปหาเบิ่งคลิปหั้นนะ ไปเบิ่งคลิปผู้นั้น ไปเบิ่งคลิปผู้นี้ ไปเบิ่งไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้เอ็ดคลิปลงแหละ สองเจ้าของมีสนเจอ โทรศัพท์ก็งมมากก็มาเบิ่ง คือเบิ่งแล้วก็นอน อยู่หั่นแหละ สามเดือนของการนอย เขาเรียกว่านอย มาที่นี้ ใกล้จะออกพรรษา ประมาณสามมื้อนี่แหละก่อนออกพรรษา ก็เลยมานั่งทบทวน ไต่ตรอง ไต่ตรองทบทวนเบิ่งว่า ตั้งแต่เฮาเริ่มต้นที่ละเอ็ด สอง ความคิดเฮาเป็นแนวเลย ปณิธานเฮาเป็นแนวเลย เฮาจะเอ็ด เพื่อว่าได้นำเสนอ เพื่อว่าเป็นสตอรี่ชีวิตให้เจ้าของ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง แล้วเฮาละสนเจอเพิ่นเลยกับยอดวิว ความหมายมันออกมาซ้ำนี้แหละ คิดได้เลยบัดนี้ พอคิดได้ปุ๊บ ออกพรรษาปุ๊บ จักงานเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ค่อยมีได้อดมีได้หูซ่าบัด ค่อยถ่ายลงเบิด <laughs> จากมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็มีบุญพระเวท บุญพระเวทบ้านสร้างเมก <coughs> เตรียมโตเบิ่งเลยบาดนี่นะ ค่อยไปถ่าย ถ่ายหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่ค่อยเห็น เพื่อที่จะเอาคลิปลง และก็มีได้โอนสนเจออยู่เพื่อและติดตาม มีได้ติดตาม ตอนนั้นเรายังมีหูจักเนาะ มาทีนี้หลังจากหันมาก็มีคนติดตามไหลเข้ามาเด้ เพราะว่าไปถ่ายประเพณีหมอเหยาเนาะ ประเพณีวัฒนธรรมของแถวผู้ไทย แถวคนผู้ไทยเนาะ ก็มีคนติดตามเฮามา มาเบิ่ง แล้วก็มีคนกดไลค์กดคอมเมนต์บัด ฮึ แต่ว่าคนติดตามหกร้อยกว่าเลยเด้ แต่ยังขึ้นไลฟ์ไม่ได้ ก็ไปเห็นพี่รัฐขึ้นไลฟ์เพิ่นก็บ่มีคนเบิ่ง ผมก็เฮาไปเบิ่งแล้วนั่งคุยกันสองคน เพิ่นคนติดตามเพิ่นร้อยห้าสิบเอ้าเพิ่นคือขึ้นไลฟ์สดได้บัด เอ๊ก็เลยถามเพิ่น ถามว่าโยผีผีคือขึ้นไลฟ์ได้ผมคนติดตามห้าหกร้อยแล้วหกร้อยกว่าแล้วผมยังขึ้นไลฟ์ไม่ได้ โอ้ยมันละไปยากเพิ่นเหลือเพิ่นว่าก็แอปมันก็มีเนาะแอปพิซึมไลฟ์แอปหัวเป็ดแอปเหลือเอามาขึ้นได้เลยว่าแต่ <coughs> ซื้ออีมออีเมลเข้าไปโย คันเว้าในนั้นมันก็คือละวะ เออ คันเว้าในนั้นโอเคซิกาเลตเลยและผู้ค้าแห่งจะหึนอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเอ้เพื่อเขาจะหึนไลฟ์สดเพื่อที่เขาจะได้นาที เขาจะเก็บนาทีเก็บเวลาเก็บชั่วโมงล่ะ ว้ายก็ดาวน์โหลดแอปมาก็ถืนแล้วแล้วหึนไลฟ์สดมีคนเบิ่งคนหนึ่ง <laughs> คนหนึ่งในการเฮาเบิ่งก็คือเจ้าของนี่แม่นผู้อื่นได้นี่ โทรศัพท์อีกเครื่อง <laughs> เอ็นเลยเนาะว่านี่มีโซน หนังเว้ากับผู้เดียว หนังเว้ากับเจ้าของเบิ่งเจ้าของ เอ้าเฮาก็รออยู่เด้ล่ะเห็นบ่เฮาก็เบิ่งเจ้าของ คุยผู้เดียวย่อเด็กน้อยขี่รถกายไปโรงเรียนนี่ยกพ่อใหญ่ ป่วงแล้ว แล้วเว้าผู้เดียวแล้วหนังดินพินหนังเป้าแค้นหนังเป้าโวด ผู้เดียวจะหันก็มี เริ่มมีผีสม ผีสมสมคุณยายมาแล้ว และก็หลายๆคนไหลเข้ามาพี่เที่ยงแล้วก็มู่อีกหลายๆคน ยาลิลียาลิลีนี่มาเห็นกันตอนตอนล่าๆบ่เนาะ เนาะ ประมาณนี้แหละแต่ว่าคนคนแรกๆนะสาวที่ลี่ พี่สาวที่ลี่ก็ ยังยังเห็นกันทางเฟซอยู่ได้คู่มือนี้เราขึ้นไลฟ์สดก็ยังได้เฮาไปหาเราอยู่ได้ <laughs> หลายๆคนพี่นางสวีเดน จนได้แต่งเพลงพี่เดพี่เดน้องก้อย เอ่อยังอยู่ในซื้อหมู่ที่เฮามาในไลฟ์สด พี่เดน้องก้อยก็อยู่เกาหลีเนาะเพิ่นแต่แต่แต่เห็นเพิ่นโพสต์เฟซอยู่ว่าเพิ่นละกลับไทย เอ้ยหวีเอ้ยหวีอยู่สวีเดนนี่ยังจื้อได้จนจนได้แต่งเป็นผลงานเพลงเพลงหนึ่งสื่อสองของหมู่ที่เฮาพี่เดน้องก้อยก็อยู่เกาหลี ส่วนเอ้ยหวีก็อยู่สวีเดน เยอรมนีเป็นบ้านย่าวือพี่เพ้นพี่เพ้นก็ยังได้เห็นกันแต่ย่าวือบ่เห็น พี่เพ้นนี่ยังยัง เห็นกันทางเฟซ พี่เพ้นเยอรมันยังยังยังเห็นกัน เจ๊กุ้ง เมื่อนั้นเห็นเจ๊กุ้งเฮาในไลฟ์ไลฟ์สด เฟซบุ๊ก พี่ไก่ก็บ่เห็นพี่ไก่บ่เห็นแล้ว <laughs> น้องแตงน้องแตงเป่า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 ก็บ่เห็นแล้ว แม่นแม่นเพิ่นเนี่ยเป่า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 นี่เราสิอยู่เราเป็นคนลาวแหละแต่แต่เราอยู่ต่างประเทศ นั่งมันมันหลายคนอะลีได้ จนได้เพลง ลุงโฮมเออลุงโฮมพินเท่า <laughs> ลุงโฮมพินเท่า <laughs> ลุงโฮม แล้วก็ ฟ้า ฟ้าลาวไกลบ้าน โอ้หลายคนนั่นแหละ คือจนได้แต่งเป็นเพลงเพื่อพี่น้องได้ฟัง เอาซื้อสองของหมู่มาลงมาเอ็ดเป็นเนื้อเพลง ในการขึ้นไลฟ์สด ก่อนหน้าที่ละจบ <laughs> ก็ยังว่าโพดโพ ใช้เวลาอยู่เป็นปีมีได้ธรรมดา นะ ก็ประมาณนี้แหละแต่ละมื้อผมขึ้นไลฟ์สดผมก็ไม่ได้มีสาระไม่ได้มีเลยก็นั่งคุยนั่งเว้านั่งจาก็ขอบคุณพี่น้องปองป่ายผู้เรื่องเฮามากก็เห็นโฆษณาแลนลัดหน้าก็ จึงเนาะเท่านั้นนะเก็บได้อยู่ขยับดีอยู่ ขยับเกือบจะได้เกือบได้มือละเหรียญอยู่ถือว่าโอเคอยู่เลยอย่าลีเลีย มือละเหรียญปลายเหรียญปลายก็ถือว่าใช้ได้ ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มขึ้นไหลนี่เด้ตั้งแต่เริ่มขึ้นไหลนี่ขยับเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่แปดสิบสี่ ตอนก้อนละขึ้นไหลนั้น ก้อนขึ้นไหลนั้นมันอยู่ที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามหรือเจ็ดสิบหกนี่แหละ ยอด ยอดไอ้กระปุกเฮาแหละยอดกระปุกออมสินเฮาแหละแต่พอมาขึ้นไหลคู่มือมาขึ้นไหลคู่มือ กะ มันก็ขยับดีแล้ววันนี้เฮาก็เฮาไปเบิ่งใน ในตัว S นั่นแหละเฮาไม่ได้เฮาเบิ่งใน Essence ดอกเฮาเบิ่งในตัวไอ้ตัว S หรือว่า Essence ก็ มันก็ขยับมาฮอดแปดสิบสี่ สี่สิบมื้อนี้เอ้ามันก็ขยับดีนี่ว่าโอ้ยฮู้จักในนี้ขึ้นไหลแต่หึงแล้วว่า <laughs> ว่าเอาคือมันเต็ม เดือนนี้หากมีเต็มดอก มีเต็มก็ย่ามันเพราะว่าเฮาก็คิดว่าฝั่งพุ้นเฮาก็แปด แปดสิบสาม ฝั่งนี้ก็แปดสิบสี่ มันมาโฮมกันมันก็สิเป็นสองร้อยเติ้นนะวะ นะวะ <laughs> เอา <laughs> ยี่สิบนาทีแหละได้พี่น้องเอ้ยเอาเป็นว่าไม่รบกวนพี่ๆเพื่อน มากไปกว่านี้นะครับ อ่าตอนนี้เวลาอยู่ที่ขึ้นไลฟ์สดวันละยี่สิบเนาะก็เอายี่สิบนาที อ่าตอนนี้ยี่สิบห้า อ่ายี่สิบกับหนึ่งนาทีแล้วก็ขอขอบคุณนะครับเนาะขอขอบคุณอ่าเจลิลีเนาะที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจดุ่ยยูเซอร์นะครับเนาะ ขออนุญาตลงจากไหลด้วยครับบ๊ายบายพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับขึ้นวันละยี่สิบนาทีพอครับผมขอบคุณครับ